เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าช่องSuaNoy Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Saint Seiya EX กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน ไอ ดี ตัวตึงตัวเทพของผมใน ไอ ดี วาย ที SuaNoy นั่นเองนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ห้าของผมในเกม Saint Seiya อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมารีวิวทางส่วนของเจ้าตัวละครซากะผู้ชั่วร้ายกันนะครับก็ <laughs> อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับซากะผมนะตอนนี้ก็เป็นห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ซึ่ง ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ผมเคยพูดไปว่าผมจะไม่ทำขึ้นสี่ดาวนะครับเพราะมันเปลืองใช่ไหมแต่จบที่ห้าดาวเฉยเลย <laughs> เออก็เดี๋ยวในวันนี้เราจะมารีวิวซากะห้าดาวกันสักหน่อยนะครับก็ผมน่าจะเป็นคนแรกของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับที่มีก็บังเอิญไปสุ่มได้มาในกาชานะครับก็คือผมเอ่อได้ตั๋วฟรีจากเอ่อตรงนี้เนาะที่ว่าเขาไปซื้อได้นี่ก็คือผมซื้อมายี่สิบห้าใบแล้วก็เปิดเล่นๆไปหลังจากที่ผมรีวิวเจ้าตัวละครซาจิทาเลียสไปเนาะผมก็เปิดไปยี่สิบห้าใบได้ตัวละครซากะมาสามตัว เออผมได้ตัวละครซากะมาสามตัวนะครับผมก็เลยเออตัดสินใจไหนๆดวงมันก็มาแล้วก็เลยเติมเข้าไปนิดหน่อยนะครับก็เลยเป็นที่มาของเจ้าตัวละครซากะห้าดาวในคลิปนี้นะครับก็ เดี๋ยวก่อนจะไปดูผมรีวิวกันในวันนี้นะครับก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้สักสิบไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดปุ่มตามผมก็ฝากช่วยกันเอื้อมมือไปกดปุ่มติดตามให้ผมหน่อยละกันนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับ let's go โอเคนะครับก็สำหรับเจ้าตัวละครซากะผู้ชั่วร้ายนะครับของผมก็อยู่ที่บวกสิบสามนะพลัง เจ็ดแสนสี่หมื่น นะครับก็พลังอาจจะน้อยกว่าเจ้าซาจิทาเลียสนิดนึงนะครับก็ซาจิทาเลียสผมพลังหนึ่งล้านเนาะไม่นิดละเยอะอยู่นะครับเพราะว่า ซาจิทาเลียสผมมันมีทางส่วนของ skin ด้วยนะครับแล้วก็เป็นศาสตราวุธเทพนะครับก็ได้เป็น เอส เอส อาร์ มาแล้วซึ่งผม ไม่ได้สลับมาใส่เจ้าซากะนะเพราะผมคิดว่าซากะเนี่ยใส่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะครับก็เลยให้เป็นซาจิทาเลียสเป็นตัวแบกช่วยไปหนึ่งตัวนะครับประมาณนี้เนาะอาจจะหลายๆคนอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมผมไม่ปั้นซากะจริงๆอ่ะอยากปั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เราแข่งค่าพลังกันอยู่เนาะซึ่งตัวละครซาจิทาเลียสผมมันมันหกดาวนะครับก็เลยต้องให้มันเป็นตัวหลักไปก่อนเนาะ อ่ะมากลับมาสู่เนื้อหาของเรานะครับก็ซากะผมพลัง เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยห้า หน่วยนะครับก็อยู่อันดับที่สองของเซิร์ฟนะครับก็พลังรองจากคุณคิงแล้วคุณคิงนี่พลังหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับก็ซากะห้าดาวเหมือนกันนะครับเขาบวกสิบห้าแล้วเนาะตรงนี้คือเขาปั้นซากะเป็นตัวแบกนะครับก็เลยพลังค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรเลยนะครับตรงนี้ก็ นะใส่ไอเทมก็นี่แหละนะครับ ดาบ บันมุงนะครับ ก็เป็นดาบที่ผมมีนั่นแหละ แล้วก็ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมควรจะย่อยซาจิทาเลียสมาปั้นซากะดีไหม หรือว่าจะเอาเจ้าซาจิทาเลียสตัวของเราเป็นตัวแบกต่อไปดีนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆอยากเห็นคลิปยังไง หรือว่าอยากมีข้อแนะนำอะไรนำเสนอผมก็เสนอกันเข้ามาได้นะครับในคลิปนี้เนาะ ประมาณนี้สำหรับเรื่องค่าพลังนะครับ ก็ มาดูกันที่ทางส่วนของเอ่อ การ์ดก่อนไหมเออมาดูกันที่การ์ดก่อนละกันนะสำหรับการ์ดที่ผมใส่ให้เจ้าซากะนะครับ ผมก็ใส่เป็นนี่เลยนะครับ การ์ดกระแสน้ำนะครับ ก็ใส่มาเพื่อเพิ่มความโกรธเนาะ อันนี้ก็คือจะทำให้ซากะเรา skill เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าซากะมัน skill เร็วขึ้นเท่าไหร่ยิ่งดีนะ เพราะว่าจะได้ stun ศัตรูเนาะเพราะว่าเวลา stun ไปเนี่ยทำให้ศัตรูแบบออก skill ได้ช้ากว่าเรานะครับ ประมาณนี้อะ แล้วก็แผ่นที่สองนะผมใส่เป็นแผ่นมังกรไร้เกราะหรือว่าแผ่นชิริวนั่นเองนะครับ ก็เป็นการลดพลังป้องกันของตัวเอง พลังป้องกันกายภาพ พลังป้องกันเวทลง หนึ่งจุดหก หน่วยนะครับไอ้ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มพลังโจมตีตัวเอง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งจริงๆอ่ะแผ่นเนี้ยมันจะมีตัวที่ดีกว่านะครับ แต่ว่า ผมเอาใส่ให้เจ้าซาจิทาเลียสอยู่นะครับ นั่นก็คือแผ่นนี้ นี่ เป็นแผ่นที่ถ้าเกิดเลือดตัวเองต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับโล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีนะครับ ซึ่งซาจิทาเลียสผมเนี่ยมีพลังโจมตีเยอะที่สุดในทีมนะครับ ก็เลยใส่เป็นแผ่นนี้ไปเนาะจะได้ คุ้มที่สุดนะครับ ประมาณนี้ถ้าเกิดใครมีก็แนะนำใส่ซากะนะ ถ้าเกิดปั้นซากะเหมือนผมนะครับอ่ะ แล้วก็ไปกันที่แผ่นสุดท้ายนะครับ ก็เป็นแผ่นนี้เลย นี่เป็นแผ่นชากะนะครับ หรือว่าชื่อแผ่นก็คือเป็น ฝึกต้นลำเคียนนั่นเองนะครับ อาจจะมีเสียงหมารบกวนเข้ามานิดนึงนะคนดู อันนี้ผมมองว่าเป็นแผ่นที่ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะ คือให้เราเป็นสถานะมั่นคงก็คือต้านทาน ซี ซี นั่นเองนะครับ ก็คือกันโดนยกลอยขึ้น กันผลักกันแข็งแล้วก็กัน knock up นะครับ ตรงนี้แต่ว่า มันจะไม่กัน stun เนาะ เพราะว่าทางส่วนของเจ้าตัวละครซากะถ้าเจอกันเองเนี่ย มันจะมี skill stun อยู่นะครับ ก็คือ skill นี้อ่ะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันที่หลังละกัน เราไปคุยกันเรื่องการ์ดก่อนละกันนะครับ ก็คือจากการ buff แทบทุกอย่างนะครับ ยกเว้นยกเว้นแค่ทางส่วนของ stun นั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะมีอะไรอีกมีขับไล่ใช่ไหมอ่าแล้วก็สาบส่งไปอีกมิติหนึ่ง ที่จะไม่กันเนาะ ก็มันจะให้พวกแบบกันแข็งกัน knock up ประมาณนี้นะ ก็คือเอาไว้กันพวกชิริวที่ผมใส่ไว้นะคือในเซิร์ฟผมมีคนเล่นชิริวค่อนข้างเยอะนะก็คือการโดนชิริวกระโดดเตะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยใส่แผ่นนี้ให้ซากะไปเนาะ อ่ะแล้วก็จะมีได้พลังป้องกันแล้วก็พลังป้องกันเวทขึ้นมาอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะก็เลยเอามาทดแทนกับแผ่นชิริวเนาะที่ผมได้เออเขาเรียกว่าไงที่ผมได้ลดมันลงไป หนึ่งจุดหก นะครับก็เลยใช้แผ่นนี้ช่วยอุดรอยรั่วลงไปนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะส่วนแผ่นต่างๆก็เลเวลตามนี้เลยนะ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบ นะครับชิริวยังไม่ได้อัพเนาะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับเรื่องแผ่นนะครับ เรื่องการ์ดพูดผิด ส่วนเรื่อง Cosmo นะครับ ตอนนี้ก็ปลดไปแล้วเอ่อห้าจุดใช่ไหมหรือว่าสี่จุดวะแป๊บนึงดูไม่ชัด ดูนี่ก่อน ดูนี้แล้วกันนะ Cosmo อ่ะปลดไปแล้วสี่จุดนะครับ ก็ยังไม่เต็มทั้งจุดเลยเนาะกำลังมาไล่อัพอยู่นะ เพราะที่ผ่านมาผมเอาให้เจ้า Sagittarius หมดเลยนะครับ นี่ทุกคนดู Sagittarius นี่คืออัพจนเต็มนะ เพิ่มพลังกันแบบเบิ่มๆนะครับ แต่ว่า ซากะยังไม่ได้อัพนะครับ ก็จะไล่อัพอีกทีหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่อง Cosmo นะครับ ไปดูกันต่อที่คลอดละกันนะครับ หรือว่าสัญลักษณ์ประจำตัวนะก็บวกเก้าทุกอันนะครับ เพราะว่าเป็นกรอบสีม่วงนิดนึงนะครับเสี้ยวหนึ่งประมาณนี้ก็ยังอัพได้ไม่เยอะนะ พลังเพิ่มขึ้นมาประมาณ นิดหน่อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ละกันสำหรับเรื่องของประดับตัวละครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ทางส่วนของ skill ดีไหมเออลืมพูดถึงนะครับ ก็ค่าความสนิทอยู่ที่สี่หัวใจนะครับ ตรงนี้ก็คือใกล้จะเต็มแล้วเนาะขาดอีกแค่ประมาณสามร้อยยี่สิบห้าหน่วยนะครับอ่ะก็พลังโจมตี สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบแปด หน่วยเลือด หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเก้า หน่วยนะครับ พลังป้องกัน ป้องกันกายภาพนะ P Def นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า หน่วยนะแล้วก็พลังป้องกันเวท หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบสอง หน่วยนะครับ ประมาณนี้นะส่วน stat เพิ่มเติมก็ความแม่นยำ skill นับ หนึ่งร้อยแปดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตราคี หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่า stat เริ่มต้นของตัวละครในเกมนี้มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ จะมีแค่พวกค่าความแม่นยำเนาะที่ว่าเขาให้เรามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ให้เรามานี่คือทะลุร้อยน่าจะทุกตัวเลยปะเดี๋ยวขออนุญาตดูสิ ให้มาอ่าใช่นะทะลุร้อยทุกตัวเลยเนาะก็เอาไว้ให้ skill เราแม่นๆนั่นเองเนาะกันโดนปัดป้องหรือว่าหลบนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง skill กันหน่อยละกันนะครับ ก็ skill skill ที่หนึ่งของเจ้าซากะเนี่ยก็จะเป็น skill Galaxian Star Force นะครับ ก็เป็น damage โจมตีทั่วไปนะครับ ปล่อยพลัง Cosmo ประเภท damage สุ่มสามลูกออกไปยังศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ พลังงานแต่ละลูกสร้าง damage กายภาพนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ damage พลังจิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเป็นการสุ่มนั่นเองเนาะก็คือทำให้แบบ มันซากะมันเป็นตัวแบบตีทั้งกายภาพแล้วก็เวทนะครับ ก็คือเป็นทั้งสองเลยเนาะก็คือใส่อะไรก็ได้คุ้มหมด ประมาณนี้สำหรับ skill หนึ่งนะครับ ไป ไปกันต่อที่ skill สองนะ skill นี้ Galaxian Explosion นะครับเลเวลสองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นท่า ulti นั่นเองนะครับระเบิด Cosmo ในร่างกายทันทีสร้างกลุ่มหมู่ดาวที่ยิ่งใหญ่นะครับ สร้าง damage ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage เวทแล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage กายภาพแก่ศัตรูทั้งหมดทั้งทีมนะครับ ตรงนี้คือเป็น skill level หนึ่งเนาะ พอขึ้นเป็นเลเวลสองก็จะได้ทางส่วนของเพิ่ม damage ขึ้นมาเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็เลเวลสามจะกลายเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ stun ศัตรูถึง สี่ วิเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราขึ้นไปถึง เจ็ด ดาวนั่นเองนะครับ ก็คือ ถ้ายังไม่ เจ็ด ดาวก็ไม่มีโอกาสได้เลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับเรื่อง Ultimate Skill นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า มันเล่นได้ทั้งสองสายเนาะกายภาพแล้วก็เวทนะครับ ได้หมดเลยนะ เพราะว่าแรงมากๆอ่ะไปกันต่อที่ skill เป็นรอบนะครับ ก็คือเป็น skill คล้ายๆกับ passive skill นะครับ ก็ชื่อ Another Dimension นั่นเองนะครับ ก็เป็น damage หมู่เนาะสถานะควบคุมเลือกศัตรูแถวกลางที่อยู่ใกล้ที่สุดทำให้พื้นที่ขนาดเล็กรอบเป้าหมายตกอยู่ใน Another Dimension นะก็คือจะเป็นเหมือนกับหลุมดำนั่นเองนะ เป็นหลุมมิติเนาะสร้าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage เวทนะครับ แล้วก็ให้ศัตรูในระยะทุกๆสองวิเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อแข็งตัวนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็จะอยู่ประมาณ หก วินะครับสำหรับ skill นี้เนาะก็แข็งตัวก็จะเป็น buff ที่เอ่อทำให้ศัตรูไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะครับนี่นะเราก็จะยกเลิกการกระทำของเป้าหมายนะครับ ประมาณนั้นเอาไปกันต่อที่ skill ที่สี่เลยนะครับหมัดความเร็วแสงนะครับ ก็เป็น skill คล้ายๆกับ passive skill เหมือนกันนะ ก็เป็น damage ประเภทเดี่ยวนะ เป็น image ของร่างอวตารพุ่งเข้าหาศัตรูที่มีความโกรธสูงที่สุดนะครับ ก็คือโจมตีศัตรูที่มีความโกรธสูงที่สุด ด้วยหมัดต่อเนื่องห้ารอบนะ แต่ละหมัดสร้างความเสียหายกายภาพ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ <coughs> เลขมัน bug ปะเนี่ย มันเขียนว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ข้างหลังในระหว่างใช้ skill น่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า แล้วก็หลังจากใช้ skill เนี่ยนะตัวละครของซากะก็จะเป็นอมตะนะครับ แล้วก็ stun เป้าหมายเป็นเวลา สองจุดแปด วินะ คืออมตะ สองจุดแปด แล้วก็ stun สองจุดแปด นะครับ ประมาณนี้ พอขึ้นเป็นเลเวลสองนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายแรงขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะสูญเสียประสาทสัมผัสทั้งห้าอัตราแม่นยำลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง แปด วินะครับ ก็คือตีแล้วทำให้ศัตรูเอ่อเหมือน feel ติดตาบอดประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พอขึ้นเป็นเลเวลสามก็เอ่อแรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ดูดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ปลดล็อกเมื่อหกดาวนะ ตอนนี้คือทำให้ตัวเองดูดเลือดนั่นเองนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะของ damage คือดีมากๆเลยนะ ซึ่งเราขาดอีกสี่ตัวก็คงจะไม่ได้ทำแล้วนะครับ เออ เออครับ เออ ผม ผมลืมบอกคนดูเลยว่าที่ ที่ผมไม่ เออ ที่ผมต้องสุ่มซากาเนี่ย คือตอนแรกอ่ะ ผมมีตั๋วดองเอาไว้ประมาณ เอ่อ สี่สิบ เกือบเกือบห้าสิบใบนะครับ แต่ว่าพอลองมานั่งอ่านดีๆเนี่ย ไอ้ตั๋วตัวเนี้ย มันดูได้ปะ ดูไม่ได้ คือ ตอนแรกที่ผมดูมาน่ะ เขาบอกว่าตั๋วสามารถเก็บไปใช้ตู้อื่นได้ แต่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยมีการประกาศออกมาว่า ตั๋วของตัวจำกัดเวลานั้นๆ ไม่สามารถเก็บได้นะ ก็คือหมดกิจกรรมปุ๊บ ตั๋วของซากะอย่างเงี้ย ก็จะมีอยู่ในกระเป๋าเรา แต่ว่าไม่สามารถไปอัญเชิญตัวละครตู้หน้าได้นั่นเองนะครับ ก็จำเป็นต้องขายทิ้งเท่านั้นเนาะ ถ้าเกิดว่าจะให้มีประโยชน์นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องสุ่มนะ เพราะผมสุ่มไปมันก็เลยต้องทำขึ้นห้าดาวอย่างนี้นี่เองนะครับ เป็นที่มาคร่าวๆเนาะ ไปกันต่อที่ skill ที่ห้านะเลเวลสองนะผมขออนุญาตอ่านแบบเร็วๆแล้วกันนะเป็น skill ตีหมู่นะครับก็ ยิงลำแสงใส่ศัตรูนะครับอัญเชิญดาวเคราะห์ห้าดวงทางช้างเผือกมาโจมตีศัตรูสร้าง damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูในขอบเขตนะครับแล้วก็จะระเบิดเนาะหลังจากนั้นทำการ stun เป้าหมายสองวินั่นเองนะครับก็ขึ้นเลเวลสองก็จะแรงขึ้นเป็นเก้าสิบและ stun สามวิเนาะ แล้วก็พอขึ้นเป็นเลเวลสามจะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะไม่ stun เพิ่มแล้วนะตัวนี้ก็คือ stun เอ่อ สามวิเหมือนกันนะแต่ว่าดวงดาวจะเพิ่มขึ้นเป็นสามดวงใช่ไหมตรงนี้ก็ ไม่รู้ว่าแตกต่างกันยังไงนะก็คือเพิ่มขึ้นมาสามดวงเนาะอ่ะไปกันต่อที่ skill สุดท้ายแล้วกันนะ skill passive จริงๆของเขาแล้วนะครับก็คือซากะเข้าสู่โหมดคลุ้มคลั่ง หลังใช้ท่าไม้ตายนะความเร็ว skill จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานสิบสองวินะครับหลังหมดเวลาจะเข้าสู่โหมดฟื้นคืนสติแห่งความยุติธรรมนะครับและก็จะ stun สามวินะครับอ่า พอขึ้นไปเลเวลสองก็จะได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดเวลา stun ลงเหลือวิหนึ่งนะครับประมาณนี้ก็คือตัวเองจะไม่ชะงักนั่นเองเนาะนี่คือมันจะชะงักสามวินะครับพอขึ้นเป็นเลเวลสองก็จะชะงักแค่วิเดียวเนาะ ส่วนเลเวลสามนะเพิ่มความเร็วโจมตีให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อความยุติธรรมเริ่มฟื้นตัวคุณจะฟื้นพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความโกรธสองร้อยทันทีนะครับก็คือถ้าเกิดว่าออกจากสภาวะคลั่งเนี่ย ตัวเองจะได้ฮิวเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มความโกรธนั่นเองแล้วก็คือเตรียมใช้ skill ต่อนั่นเองนะเออคือบอกเลยว่าโกงมากๆเลยนะครับเจ้าตัวละครซากะ เอ่อ ซากะเจ็ดดาวนะครับตรงนี้ก็คือจะโดน stun น้อยลงด้วยนะครับจาก skill ตัวเองหรือว่า skill ศัตรูนั่นเองเนาะ ประมาณนี้ละกันสำหรับ skill ของซากะผมนะครับส่วนความสัมพันธ์ก็ ไม่มีลิงก์ตัวไหนเลยนะครับก็คือจริงๆตอนแรกว่าจะลิงก์กับเคียวโกแหละแต่ว่าไม่มีที่ให้ลงนะครับประมาณนี้อะเดี๋ยวเราไปดูทีมที่ผมใช้รีวิวกันในวันนี้หน่อยละกันนะครับก็ใช้เป็นทีมนี้เลยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้ดีที่สุดก็ใส่เคียวโกเข้าไปซะจะดีสุดนะครับแต่ว่า ผมเอ่ออยากให้ทางส่วนของ มูเนี่ยมันเก่งขึ้นนะเพราะว่าพอมูลิงก์กับทอรัสมันจะได้ค่าโล่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับส่วนทีมผมก็พลังสามล้านสี่แสนนะครับประมาณนี้ส่วนทีมรวมก็ห้าล้านเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูอันนี้ประกาศอะไรเนี่ย อ๋อ มีคนมาตี arena นะผมก็อยู่ที่สองนะอยู่ที่สอง arena แต่ว่า อยู่ที่ห้าของอันดับเฉยเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปหาคนตีเท่าหน่อยละกันนะเอ้ยเมื่อกี้ใครตีผมปะ ผมดูชื่อก่อนเผื่อเจอ คูเบียหกเก้าเต่าขนองและบิดหลอดอ่ะเนี่ยคุณหลอดเอ้ยตีหลอดคืนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นหลอดออนเดี๋ยวนี้หลอด พลังสี่ล้านเก้าเอ้ยพลังน้อยกว่าผมแค่แค่แสนเดียวเองนะมา ลองสู้ดูหน่อยดีแม่ทีมเขา ใส่เจ้าตัวละครซากะสามดาวด้วยนะแล้วก็มีซาจิเทเลียสหกดาวเฮ้ย มีเคียวโกสี่ดาวนะครับมาลองสู้ดูดีกว่านะเหมือนทีมเขาจะตึงขึ้นกว่าเดิมแล้วหรือเปล่าจังหวะนี้ ไปลุยเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เข้าสู่หน้าโหลดสักครู่เดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อปิดเพิ่มความเร็วก่อนละกันนะครับ ไม่งั้นมันจะเร็วเกินไปเนาะ โอเคนะครับ เปิดก่อนด้วยคำอธิษฐานของอาทิตย์หน้าฮิวขึ้นมาจังหวะนี้หนึ่งทีนะครับ แล้ว ยังไง จังหวะนี้ Thunder Go ยิงไปหนึ่งทีตัดเลือดทีมตรงข้ามไปแล้วตามต่อด้วย Light Tinker นะครับ แล้ว Galaxian Implosion มาหนึ่งทีสาบไปติด stun ทั้งทีมนะครับ จังหวะนี้ แล้วทีมเขายิง Feel the Sun คืนออกมา หกหมื่น damage ครับ ไม่เข้าเท่าไหร่แล้วตามต่อด้วย skill combo สามประสานบึ้มเข้าไปฮะ แล้วจังหวะนี้ทีมตรงข้ามยังคงยืนอยู่ได้แล้วยิง Feel the Sun คืนกลับไปหืม damage อย่างเยอะแล้วฮิวขึ้นมาจากคำอธิษฐานของอาทิน่าฮะ แล้วทีมเขา Gemini Illusion สาบคืนออกมาหนึ่งทีแล้วหายอาทิน่าทำงานนะจังหวะนี้ แล้วทีมเขาเข้าสู่มิติ dimension นะครับ โดนดึงเข้าไปนะครับ ตรงนี้เหลือเพียงแค่ซาจิเทเลียสตัวเดียวนะครับ จะไหวหรือเปล่านะแล้วเขายิง Feel the Sun มาฮะเป้งเอาให้ดอกนี้หนึ่งแสนสองหมื่น damage ทีมเราตายไปหนึ่งตัวละครแล้วก็ปิดฉากด้วย skill skill ของเจ้าตัวละคร เอ่อ เมื่อกี้เป็น skill เท่าไหร่วะ skill ที่สี่ปะที่มันจะสร้างหลุมดำที่ผมพูดไปอ่ะ เห็นไหมทุกคน เออคือบอกเลยว่าอย่างที่นะครับ ก็สำหรับ damage ที่ทำไปทั้งสิ้นนะซาจิเทเลียทำไปแค่ห้าแสนนะ แต่ว่าเจ้าตัวละครซากะล่อไปคนเดียวถึงหกแสนหกหมื่นเก้าพัน เออบอกเลยนะครับว่าโคตรเยอะนะครับ จังหวะนี้นี่คืออย่างสุดนะ แล้วทีมเขานี่คือซาจิเทเลียสก็ทำ damage เยอะสุดนะ เพราะว่าเป็นตัวหกดาวในทีมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันอีกสักครู่หนึ่งดีกว่าไหม เดี๋ยวขออนุญาตรับกัน โอเค คนนี้ซิกบอยอันดับที่สามของเซิร์ฟผมนะ เอ้ยไหวไปไหนอุ้ยซาซากะห้าดาวเหมือนกันเหรอ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คสิ ในเซิร์ฟผมมีคนมีซากะห้าดาวกี่คนเนี่ย อันนี้ก็ห้าดาว โอเค คนนี้ล่ะ คนนี้คนนี้สามดาวนะครับ เอ้ยนี่ไงทีมเล่นชิริวชิริวหกดาวเลยนะ เล่นชิริวหกดาวนะครับซิกบอยนี่ห้าดาวเนาะโอเคซิกบอย อันนี้รับบิดรับบิดไม่มีโอเค น่าจะมีแค่สามคนรวมผมนะ แต่ว่าผมเป็นคนแรกในเซิร์ฟนะครับ ที่สุ่มได้เนาะ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่ออีกสักครู่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นจนเกินไปเนาะ เราสู้ใครดี ลองสู้กับอันนี้สู้ไปแล้ว เพกาซัส บันเดอร์ จืบจืบ อันนี้คิง คนที่สองของเซิร์ฟทอรัส ผมขอสู้กับคนที่พลังใกล้ๆเคียงกันหน่อยละกันนะครับ ไม่อยากข้ามไปเยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะสู้ไม่ได้นะครับ เอ้ยไม่มีคนจริงอ่ะเนี่ย ไอ้นี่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 สู้กับแรบบิดดีกว่า ไหนดูทีมเขาสิ เฮ้ยทีมเขามีตัวนี้นะ ตัวนี้เจ็ดดาวมา ลองสู้ดู ลองสู้ดูสักหน่อยละกันนะครับมา จังหวะนี้เข้าสู่การต่อสู้ ทีมเขาใช้เป็นทอรัสด้วยนะเป็น combo เพิ่มโล่นะตรงนี้เรามีกุหลาบยืน support ที่หลังนะครับแล้วทีมเขาเปิดมาก่อนยกลอยขึ้นมาครับแล้วทีมเรากลาง dimension ไปดอกนี้เป็น feel เหมือนหลุมดำนะคุณเห็นไหมเป็น area ตรงนี้นะครับแล้วตามต่อด้วยการเซียน Explosion สาบทั้งทีมไปครับกุหลาบเกือบตายแล้วจังหวะนี้แล้วทีมเขายิง Feel the Sun ใส่มาครับหนึ่งแสนสี่หมื่น damage ยังคงไม่ตายนะครับแล้วคำไม่หาอาทิตย์ทำงานไปฮิวเลยขึ้นมาฮะ เรายิงคืนออกไปหนึ่งแสนห้าหมื่นจังหวะนี้หายไปเลยนะครับแล้วอาเซียน Explosion ยิงไปอีกหนึ่งทีฮะ เรามาแล้ว combo สามประสานสาบไปอาเทนาหายเรียบร้อยเหลือเพียงแค่สองตัวละครจากทีมตรงข้ามเขาแล้วจังหวะนี้ยังไงทอรัสจะยืนอยู่ได้หรือเปล่าแล้วก็ตายลงไปฮะ เหลือเพียงแค่หนึ่งตัวละครแล้วลุกขึ้นมายิงเป้งเข้ามาเอ้าเฮ้ยซากะผม เราคือลุกขึ้นมากระโดดยิงซากะผมเฉยเลยอันนี้คืออะไร คือเมื่อสักครู่เนี่ยทอรัสมันผลักทางส่วนของเจ้า เจ้าตัวละครเลโอผมนะครับทำให้เลโอกระเด็นไปอยู่ด้านหลังของซากะนะซากะก็เลยได้รับตีนแทนเต็มๆเลยนะครับโดน Feel the Sun ไปสองเม็ดนะเมื่อกี้หลับเลย คือหลับเลยนะซากะผมตายก่อนนะ damage ทำไปหกแสนสี่หมื่น damage ที่หนึ่งก็ยังคงเป็นเจ้าซาจิทาเลียสนะครับแปดหมื่นเออแปดแสนหกหมื่นแปดพันนะครับประมาณนี้เลยเนาะสำหรับการรีวิวก็เกมนี้คือรีวิวจบค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่ามันสู้กันเร็วมากนะขนาดผมไม่ได้เปิดคูณสามมาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปรีวิวซากะในวันนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนทุกคนจะสนุกสนานกันในคลิปนี้เนาะก็คลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้แล้วกันนะจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีหรอกนะเพราะว่าตัวละครผมก็ปั้นแค่สองตัวนี่แหละนะครับส่วนตัวอื่นก็รอทำมูเนี่ยขึ้นหกดาวนะครับตอนนี้ก็ขาดอีกแค่หนึ่งอันเนาะซึ่งผมมีการันตีหนึ่งอันเนาะก็คิดว่าน่าจะภายในเดือนนี้น่าจะขึ้นเจ็ดดาวได้แต่สำหรับตัวละครมูแล้วก็ซาจิทาเลียสนะส่วนเลโอก็ขึ้นห้าดาวน่าจะวันพรุ่งนี้หรือมะรืนเนาะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ก็จะจากกันไปเหมือนเดิมนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือต่างๆในราคาที่ถูกอยู่ก็ขอแนะนำที่ขั้นเทพเลยนะครับเติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้ซึ่งรีฟันต้องที่ขั้นเทพเท่านั้นนะครับ